นี่ถุงหนึ่ง
เอาปลาหน่อย บอกยอดมึงเอาเก้าอี้มาเช็ดให้ปลากูนั่งน่ะเอาปลานั่งเก้าอี้ก่อนน่ะ เอาเนื้อผ่าไปเช็ดเก้าอี้ออก
หมูใหญ่ตา
เหมือน100โลป่ะ
สอง
200กว่า
200กว่า สั่งมั่ว
เออไอ้ไปเลยไอ้ไปเลย
เออแก่ละวันแก่ละวัน
ตัวนั้นครับของไปซื้อเพิ่นหักมาเพิ่นจ่ายไปแล้วเดี๋ยวสิตัวนั้นอยู่ประมาณ300กว่าเด้อ300กว่าบาทเด้อ เด้อตัวงัวเด้อเออตัวนี้200เออ
330
กลัวๆนี่ล่ะเออตัวนี้200เด้อโอเค ประมาณนาทีนึงเดี๋ยวน้องไปหา
โอเคโอเค
ครับนี่จับลงไป200หมูเด้อ
โอเค
มากันหมู
เลียดดิเลียดยังอยู่นั่น
เลือดมันเอามันโน่ได้
มันเอาเลือด เอาไปให้หน่อยไปพวกให้หน่อย
เก็บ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 
ไปเอากุญแจรถให้มันไปที่แบบ
ตับมันเนี่ยพ่อจำตับเอ้ยไปเฮ็ดเจ้าไว้เนี่ย พี่ปนเบิดเอาน้ำปลาใส่ตับไป
เอาน้ำใส่
นี่สองถุงใส่เลือดเลยลูก
พ่อบัดนี้ ตัวของเท่านี่เอาไว้พูดละถุงของข่อยเอาไว้ถุงนึงแล้ว เนี่ยของข่อย เอาไว้ใส่อันนี้ไว้ให้มันบางมันน้ำบานเขาสิได้
พ่อแม่ไหนเขาเก็บก่อนเขา
เออทอดไปพุ่นเขาสิได้นั่งเตียงได้
ใส่ถุงนี่หมดเลย
เดี๋ยวเราขาดเท่าไหร่
ยังติดกัน
อันนี้ก่อน ไอ้ไหวลงแล้ว
ลงแล้ว
แล้วเราบอกกันนะ บอกว่าไป
งูแล้ว
แต่ทางนี้ยุบได้แต่นี่ทางนี้มันนิ่มแต่ทางนี้มันแข็ง
เดี๋ยวเอาถุงมาให้
น้ำพวกนี่เนาะพ่อ
โอ้ต้นผักติ้วครับ
เลียดยังสามได้หรอย
ตัวบ้านมีเลือดย่านเปล่าเอาไปเขาดู
เอาเฟี้ยงอยู่
ไล่โอ้ยยังสี่อัน
ทีมงาน ทีมงานใช่เล็ก
ปลานี่ไปไหนปลานี่
เมียรับเมียหายเลย
เออ ไม่อยากปลาไม่อยาก
เอามึงหายเลยถอยมาหนึ่งก็ได้ตัว
ไม่ต้องถอยเดี๋ยวเขาไป
โอ้ถอยมาหายไปน้ำ หายไปน้ำ มันเอาใส่ถุงมาเอาถุงมา
ตัวใส่เลือดแล้วมัดไปเลยก็ได้
มัดตัวเนาะ
มันยังไม่รู้
ยังสี่อัน
มันต้องใส่เลือดแล้วก็มัด
เลียดยังสี่ถุง
ตัวนี้ของเลือดขาหมอนมันไม่เลือด
ผมมีเลียดโตว่าบ่เอา
บ่เอาบ่เอาข่อยไปทอดไปแล้วเลือดทอดไปแล้ว
คุณไปบิดรถเล่นอยู่
ตัวนี้ของหน้าหมอนเดี๋ยวเป็นมอเลียดมึงไว้นี่ใส่ถุงแล้วไป
เอาไปให้หน่อยเอาไปเลยมันแล้วเลย
หน่อยไป
มันแล้วไป
เออ
ปุ่นที่แล้วไปลง ที่แยกกันท้องหน้า โอ้สายไฟยังมาลงไม่หลายดีกว่า มันฮอดยังมาเลี้ยมากกว่ามากเอ้ามันเลี้ยวไว้สองตัว
เอาเหล็ก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้มา ถ้าวันนี้เนี่ยเพียงอ้วน
ถุงละ200
ไปอย่างนี้เอานี่มา
200 บาท
เอาตัวลงไหมเอาตัว
หากินทั้งไหนอะ200 บาทครับ
คือผมซื้อ
อ๋อหมูอันนี้พิเศษสั้นๆพิเศษสั้นๆอ่ะมา เมื่อกี้ซีเป็กไงไปติดตามใน YouTube เอา เพื่อใดที่ติดตามอยู่
กำลังเร่ง
ตาไล่เหรอ โอ้เบิดละม่ามตับ
เออมาของเราเนาะ
เอาอีกบ่
เบิดแล้วบ่
ยัง
เอาไข่ของลุงดูนะพูดหนึ่ง
เอาเลย
ทีมงานใช่เลย
หมอนนี่บ่
ลุงดูลุงดู
ดูเสียติ้ว
ดูนี่ละเออนี่
ติ้ว
ดูนี่นะดูปลาหมอนนี่ปลาหมอนนี่
เอาเลยถุง200เรียกเอาไปเลย
หมอนเฮี้ยงนี่บ่
แม่นแม่น
เดี๋ยวเอาซื้อมันเอาซื้อตู้
200 บาทถือครับ
เอาอยู่
เอาเลยครับ
เอาเตี้ยแล้วเอาเตี้ย
เอาใส่มันไปน้ำเที่ยว
มันบ่ได้หมายถึงไอ้พวก
หัวมันเดี๋ยวเฮ็ดกินสู้กัน
บ่ละเนาะ ก้าวน้องงานน้องเขา
อีต้อยิบเอาเดียว
ข่อยคำนวณแล้วมันต้องให้ได้ อย่า หลายแห้งเขาว่าหมูเป็นนี่หยัง
บ่มันบ่หลายดอกซ้ำนี่ล่ะมันงามแล้วซ้ำ
นี่ครับบรรยากาศ มันมาเวียงครับ
หมูเป็นนี่หยังอีกล่ะมันหลายแห้ง
มันงามแล้ว
มาเดะบ่มีบังไฟครับมึงจะออกเก็บไปแล้ว
หมอนเนาะ
ไม่ก็ยังใช้ได้อยู่เด้ ไม่เฮ็ดมือบังไฟ
ไปเอาหมูไอ้ โลละบัก75มาตัวพ่อซ้ำนี่
ครับ
ร้อยโล7,500มันโล75
แค่แม่มักเดียว
หมูแบบนั้นมันพูดเนาะๆน้อย
นี่นั่นยิกมันถือปากกาถือกระดาษ
ๆใช่
ที่ปรึกษาเพิ่นเนี่ยถอดเสียข้างล่างเลย พวกจานเบิกว่ากับทีมงานใช่
หมอลำขอเขาเศร้าล่ำ
200 บาทครับถุงหนึ่ง
ข่อยตกฮอดประเทศนอก
ถ้าเป็นหมองอื่น500 600อ่ะ
สร้างจ้อยเพิ่นมาอุ้ยเจ้า ไอ้
บางนี่ล่ะบางนี่ล่ะ
บ่ผู้ใดอยากแก้
ยางมา
ตูนเข้ามาตูนเข้ามาบ่ต้องไปแปลงบ่แปลงยืนอยู่ในหม้อซอยไว้ไปกินฮ้อนๆแซ่บๆก่อนนี่
ข้าวมาเลยเอาเสือมาฝากเลย
ตอดเข้ามาอีกตอดเข้ามาอีกมากินนี่แซ่บๆอย่าไปมีอะไรล่ำนี่
หายจักหน่อยกำลังจิต พอ กำลังจิต
โอ้ยเนี่ยพูดมันตัวเสียบอยู่กันเนี่ย
ดิบเบิดแล้วครับ
งอกแบง
ดิบกินเบิดแล้ว
อยู่ในหม้อยังอีกเต็มหม้อแล้วก็ซอยลงตรงนี้อีกให้ปลา
ไปกิน
ให้ปลากินแซ่บๆก่อนนั่น
ถุง200 บาทครับเนี่ย
ไปซอยก่อนเอาในหม้อไปซอยเลยเนาะตัวในหม้อไปซอยมาลงนี่แก้วนี่อีกจานนึงให้ปลา
เออ
คนหลังนี่เอายกหม้อลงไปเลยเท่ามาซอยเลยนี่นี่ในหันเต็มหม้อแล้วเนี่ยเอาเก็บจานมา
มาที่
น้ำลุงตัว
ม้ามมัน
มัน
อันนี้ครับแบ่งไปกินกันครับ
เออมันแบ่งกินกันครับ
แบ่งกินกัน
มันหลาย
แบ่งกันกินครับ
มีมันเนี่ยถ้าแจกกันกินนี่แหละ
เบิ่งขนแล้วกัน
เออ
ใส่ก็ใส่
นี่จะแบ่งกันจ้า
เออจะแบ่ง
ลอกหัวออกได้นะ
เออนี่แหละนี่โลกออก
ใส่ไว้โอ้ขึ้นเลยโอ้โอ้เลยโอ้เลยอะไรอ้าวพร้อม
อ่ะ
อ่ะเฮ็ดดังเอาไป
ว่าบัดนี้ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายหมอขังตายในนาทีตายตั้งแต่คนดีบัดว่าคนขี่ลายบ่ไตสำรวจกำหมอ
คนเก่าสมัยก่อน
จำได้บ่พี่น้องนี่นางว่าเด้อหมอขัง แม่ยายนางเป็นมารดาขันเลี้ยงมาเด้อจนเฒ่า
ขอยัน
เลี้ยงมาจนเล่าเฒ่าสาลาลงจนเฒ่าแก่พอกับแม่เลยแล้วนั่งโจกก็ไปล้อทา
เนี่ยจงเงินมาให้หน่อย
ทางนี่ยังสินะ
เออว่าไปว่าไป
พอแต่มือนือนั้นฟ้ากะลันเด้อฝนตกตกลงมาเลยฝนสิผ่านมาพ่อใด
กินของร้อนๆครับ
เดี๋ยวมาตามใจป่า
ไอทวนทวน
ไอ้เทือนเทือน
อันนี้มีสูตรขมกับสูตรเปรี้ยวนะ
ของเด็กต้องใจเย็นก่อน
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอาเนาะ
เชื่อผมลุงดู
เราก็จะกิน
เรากินบุกแก้ว
ไปเรื่อยๆครับ
กินบ่เปลี่ยน
คือแบบนี้เฮาเฮ็ดไว้เฮาก็บ่ต้องไปใส่
บ่สุกบ่เปลี่ยน
ที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาไล่นะเพราะว่า
เอาลวกกิน
อยู่บ้านๆแบบบ้านนอกเรา
น้ำตา
โอ้โหนี่เป๊กใหญ่เลย
หัวหน้าถาม
ร้านชาย
คนนี้เรียกแค่น
โอ้
มันน่ะมันจะเป็น
ดอกมาเท
เล่าโตขึ้นเป็น
อ่ะ
น้ำน้ำบ่เรา
ว่ามันเอาไปอยู่มันยากอยู่ก่อนละ
บ่ได้มันโดดลงให้หน้าก่อน
เนี่ยกบ
ไม่อยากหาขามัน
บ้านที่บ้านเขาเลิกใช้สารเคมีแล้วก็แสดงความยินดีด้วยครับ
บัดนี้ก็ไปส่ง
แกมันก็เลี้ยวตัว
บ่ต้องถากันบ่กินเหล้าบ่ต้องถาอันกินเหล้านั่งบ่แม่นว่าอะไร
ไม่เป็นไรแต่เราก็อยากนั่งเป็นหมู่กันเนี่ยนะไม่ยังหรอก
เสียใจหมู่แล้วบ่ได้เมื่อ